โยมเขาออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นไหมละ่ะทุกวันนี้นนั่นออกกระแสข่าวดังด้วยเห็นไหมละ่ะพระเรานี่อายไหมละ่ะนั่นน่ะถ้าเป็นเรานี่แทรกแวนเดนหนีแล้วเราไม่เคยทําที่เรื่องไหนที่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่นี่ก็เห็นก็เต็มโลกเต็มจงาจนี่ไหมละ่ะพระเรานี่เลอะเทอะจริงๆนะเห็นไหมบาสติกาเขาออกมาอายเขาไหมละ่ะนั่นแต่พวกเราผิดธรรมผิดวินัยอยู่ไปกราบโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์ซชไปกราบแทบเท้าคนนู้น ถั้งงี่เง่าขนาดนั้นเขายังรู้ธรรมรู้วินไยรู้บุญรู้บาปเขาออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวิันปกป้องพระพุทธศาสนาเต่พระเรานี่เป็นผู้ทําลายหลักธรรมหลักวิไนไยเป็นผู้ทําลายศาสนาจับเงินจับทองใช้เงินใช้ทองหอบเอาโอยดูก็พีนาดูที่เหมือนเปตรตเหมือนผีเหมือนสัตว์นรกเหมือนพวกยาจกขอทานเหมือนพวกตายอดตายอยากพีนาดูที่ เห็นไหมโยมเข้ามาปกป้องศาสตานหนุยเราเรียงยังสาธุการนี่นะถ้าเราผิดขนาดนั้นถ้าเราเป็นพระประพิทนั้นเราจะไปกาบเท้าโยมคนนี้เลยเห็นไหมล่ะเขาาจริงเอาจังจริงๆนั่นแล่ะก็สาธุกับไอ้ญาติโย,ยมเขากลุ่มนี้ด้วยนะเก่งจริงๆ,ๆนะเราฟังดูโหไม่ได้สนใจกับไอ้หน้าอินหน้าปมหน้าพระเถรลานุเถรลคนไหนเลยไม่ยุ่งเลยนี่คือความเป็นจริงซัดเลยซัดแหลกเลย นั่นและกษัตรทุกการกับญาติโยมกาด้วยเขาจริงเก่งจริงๆนะเป็นผู้ที่แตกฉานในพระเต่มีดกด้วยเป็นผู้ที่แตกฉานเรื่องเขาเรียกว่าอะไรล่ะในกะทูธรรมศึกษาแค่นี้แตกออกไปแค่นั้นสาทยายเรื่องธรรมะนี่โห้ยไม่มีใครที่จะจะทันเลยนะเก่งระดับนั้นนั่นและเขาปกป้องพระพุทธศาสนาได้บุญมากได้อานิสงส์มากเตกพระเราเป็นผู้ทําลายศาสนาน้องพี่นาดูที่ าการจะใช้จ่ายเด้งเป็นเรื่องทองมันก็มีในหลักธรรมหลักวินัยใช่ไหมล่ะมีวัยวจกรของวัดเป็นผู้รับให้มีวัยวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายใ,ให,ยกยใให้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่แล้วเนีย่ยไปหาเปรตหาผีหายมันอะไรอาโยมเขาไมหมล่ะนั่นสมควรที่จะไปกราบเท้าโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์น่นถ้าเรานี่ดูที่พี่านาดูที่นี่เราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่เราข้างเข้าข้างพ่อเราครูเราผู้เลือดผู้ประเรคือพระเจ้าก็คือธรรมคือวินัย นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าพระพุทธเจ้านี่ไอ้ดับขันพนิพพานไปแล้วตายไปแล้วก็แล้วไปนั่นหลักธรรมหลักวินัยรู้ได้ยังไงว่าเป็นของจริงและของปลอมรู้ได้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตารต้องเข้าใจด้วยนรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงบุญบาปเป็นยังไงความเคารพเกิดนี่เข้ากันได้โดย่าเข้ากันได้โดย่าสร้าบุตรพุทธชิโนรุตเห็นไหมละ่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นอุบาสตปฏติกา นั่นโอ้ยมันน่าเกลียดนะอะพระเรานี่เนี่ยเป็นพูดทําลายจาสนาก็เห็นไหมละ่ะงานบุญบ้องไฟเต็มอยู่นั่นผ้าเหลืองเต็มอยู่นั่นรถพระขูยศนั้นยศนี้เต็มอยู่นั่นเปรตผีไม่พระเรานั่นน่ะแต่ไม่มีใครเข้าไปดูแลมิจฉาการปกป้องกันนี่แหละความเสื่อมยุคมิขสันยีไหมกุลียุคเกิด,ด้วยอย่างนั่นเข้าใจหรืยอยังตอนนี้นั่นเราน่าจะรวมตัวกันรักษาหลักธรรมหลักวินัยด้วยกันนะพวกพระเรานี่นะนั่น น่นเห็นไหมพระองค์สังกรลลท่านก็บอกก็พอถือพระเรานั่นเยอะๆเนี่ยหยุดทําลายศาสนาได้แล้วพอแล้วละก็ไม่ยอมแม้พระองค์จะพูดยังไงทศยังไงก็ตามแต่พวกเราไม่ยอมกระทําเห็นไหมละ่ะนี่ความเสื่อมอุลียุกยุคมิกสันยีเกิดแล้วใกล้จะจมแล้วใกล้จะพิษหนนาฏแล้วนั่นแหละคนไม่มีศีลและธรรมแลวเห็นไหมละ่ะเต็มโลกเต็มสงสาร ปีตบทแล้วก็เห็นนี่เดินดุมดุมเออไม่ใส่เสื้อบางทีก็ไม่เอาไม่ใส่กางเกงเอาอะไรปิดไว้เล็ก,ลกๆน้อยๆเดินเต็มอยู่นั่นเพราะอะไรเพราะคนที่มีศีลธรรมความใจนั่นแหละนั่นไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายพอกันพอกันพอกันกน,นี่พูดให้ฟังนะถึงเพราะว่านี่ใกล้เทศกาลบวรณาออกพรรษาแล้วเหลือวันเดียวก็วันพรุ่งนี้พวกเราทําดี พร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรืออย่างตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนเราด้วยเหตุด้วยผลหรือว่าทำตามใจของตัวเองอ้าวก็พิจารณาเอาวัดวาอารามนั้นก็เจกเช่นเดียวกันทำตามทำตามบินไหหรือไม่เฮือตนเป็นพระเป็นอุบาตุวิกาตามทำตามวินไหนหรือไม่ก็พิจารณาเอาตามนั้นนะเพียงพูดให้ฟังเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะ เพราะผู้ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาต้องมีพละกำลังมากมีบริษัทบริวารมากเป็นผู้ที่อาจผู้ที่หานจรๆๆๆๆิงๆจึงจะสามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้เฮ้ยเรานี่มีพระไม่กี่ลูกอุบาสกอุบาสิษษษษษษกาก็มีไม่กี่คนแล้วก็มีแค่นี้นั่นสอนไปถึอสอนมาสิบกว่าปีลิตุ้มเป๊ะเป็นบ้าเป็นบอกันไปสอนทางดีไม่ยอมรับ ยอมรับไปทางชั่วนั่นนั่นมันก็เลยจมไปจมไปจมไปผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเปยุคมิขสันตีกุลยุคมันเกิดด้วนะลูกนะสอนไปเถอะไม่มีประโยชน์นั่นอายอุบาสกอุบาสิกาเขาผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงด้พวกเราานี่มันเป็นเปรตเป็นผีกันนั่นแหละว่าถ้าเราเป็นพระกลุ่มนั้นโอ้ยเราแทบเป็นดีๆเท่านห้นเพราะเรามีความละอายนี่เด็กพระพวกเรามันน่าด้างขนาดไหนเอาเราพิจารนาดูที่ ด้านไม่ด้านก็ออกโทเจี่ยวเลยหอบเกินหอบทองให้เห็นเลยเห็นไหมล่ะจุมพิษเงินจุมพิษทองให้เห็นเลยบ้าไหมดูเองเป็นบ้าก็ยังไม่ทราบนั่นเลยถ้าจะพูดถึงตามหลักธรรมหลักวินัยสัญญาวิปลาดด้วยจิตตะวิปลาดด้วยเป็นหัวเรือใหญ่เป็นหัวจักใหญ่นำพาอุบาสกปฏิการลงนรกนั่น <minutes> เห ah ็นไหมล่ะว่าหน้าพาเป็นยังไงมันก็ไปอย่างนั้นนั่นเยอะๆก็จมในนรกอ้าผู้ที่ไปสวรรค์นี่นี่เท่ากับอะไรล่ะเม็ดจรายในกำมือผู้ที่ไปนรกเท่ากับเม็ดพายเม็ดหินเม็ดจรายในโลกมนุษย์ถ้าจะพูดถึงนะเบียเปยกันอุ้ยยากนะลูกนะนี่เม็ดจรายในกำมือนี่ผู้ที่ไปสวรรค์ไปสุขตินี่เม็ดจรายในกำมืออ้าวนับดูนะเม็ดหินเม็ดจรายในกำมือมมนไม่มากนะแต่เม็ดหินเม็ดจราย นี่ในโลกนี้เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละไปนรกนี่เราไม่เข้าไปก้าวไก่นะเก่งพูดในฝฟังเท่านั้นนี่โอ้ยเราเห็นแล้วมันทาได้ยังไงนั่นเราลองดูนะพิจารณาดูนะลูกนะถ้าจิตใจเป็นพระเป็นสัมมณะจริงจริงกไม่กล้าทําไม่กล้าผิดพระวินัยพระเครูพุทธเจ้ายกเว้นไม่ใช่พระไม่ใช่สัมมณะจริงจะกล้าทําเป็นพวกหน้าด้านใจด้านพวกนี้หยาาโลนที่สุด ก็หยาบลดด,ลลด้วยกันนั่นแหละทั้งพระด้วยทั้งอุบาสุติกาด้วยนั่นพอกันเลยในกลุ่มๆนั้นเม้นมีกูบาอาจารย์ไปบอกไปสอนว่ามันไม่ใช่นะพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี la, ้นะก็ไม่ยอมฟังฉันพอใจทําผมพอใจทําอาจารย์พอใจทํานั่นก็ไม่ได้แปลว่าพวกนี้เลยเวลาตายนี่เสีย Remo ดายเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนรกนะพวกนี้ต้องจมในมหาอเวชีนนรกเอาเงินจ้างลงนรก ดูเข้าใจหรือ,อยังเอาเงินจ้างไอ้ไอ้จ้างทางหรือว่าจ้างเขาจะพูดถึงตามภาษาธรรมบอกว่าเอาขนเงินขนทองที่น่าจะสร้างบุญสร้างกุศลกับขนเงินขนทองไปจ้างทําสร้างบาปกุศลดูเข้าใจหอ,อยังนั่นเงินน่าจะมีประโยชน์นะนี่เงินทองน่าจะมีประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทางเดินทางเข้าสู่สุคติแต่เงินทองนั้น ก็เป็นการสร้างบาปอุสุการบาปอกปุศลเข้าสู่ทุกขติโหยเห็นแล้วก,ก็เถือนใจเรานะนราิถึงพุทธเจ้าถ้าพุทธเจ้าพราะองค์ยังสมบุชนอยู่นี่โอยไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะสะอาดสะอาดสงาด่างามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาว,วิสุทธิ